แฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาแชร์ทีมนะครับผมในการตีบอส ตัวของคาม่ากันนะครับเป็นบอสกิลเนาะนี่ตัวของบอสกิลตรงนี้เลยนักเดินทางจุตินะครับผม ตอนนี้กิลผมอ่ะจะเหลือแค่คาม่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ในเวลาเหลือ2วันนะครับเพราะว่าคาม่าตอนนี้ทำแต้มไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผมทำแต้มง่ายมากนั่นเองนะครับ ทีนี้มันทำยังไงมาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองเนี่ยครับผม Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับทุกคนนะไป <coughs> ตอนนี้เรามีตัวละครอย่างไรอันนะครับผมที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาเนาะทำให้ตัวของไรอันของเราเนี่ยถึกแบบ boost damage ได้นะครับคุณสมบัติของไรอันหลักๆนะก็คือ Passive Skill นะครับที่มันจะเป็นการเพิ่มปริมาณความเสียหายเนี่ยให้กับตัวที่มีการทำ damage 3เป้านะครับผมก็คือแบบพวกตัวของแบบพี่เฟิงเหยียนพี่จินนะครับรวมถึงตัวที่มันเป็นแบบ boost damage ของ พวกเวทได้ด้วยอย่างพวกมิโฮอะไรพวกเนี้ยครับที่เป็น damage 3เป้าเนี่ยมัน boost damage ให้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ในเรื่องของการ boost damage ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของน้องนะครับผมก็สามารถเหมือนคล้ายๆกับว่าตีศัตรูเนี่ยแรงด้วยถ้าติดจุดอ่อนเนี่ยจะตีแรงมากๆจากตัวของ skill ที่2นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยก็ตีศัตรู3ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ตีติดยั่วยุได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเคสตาบอดเป็นเวลา4 turn เอาง่ายๆคือศัตรูจะทำ damage เบาลงมากๆถ้าติดเคสตาบอดเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอัพเป็น C2 เนี่ยก็จะเป็นการตีแบบไม่สนใจ def นะครับแล้วถ้าอัพ skill เต็มนะครับผมมันจะมีในเรื่องของระยะเวลาแบบการความเสียหาย2 turn ด้วยให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับหลวงลีอะไรประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้การทำของของไรอันเนี่ยเน้นค่า ATK ได้เลยครับเน้น cri rate 2ช่องแบบนี้นะครับแล้วก็ damage หนักๆจริงๆถ้าทำจุดอ่อนถึงก็เชียร์มากๆเหมือนกันนะครับแต่ของผมทำจุดอ่อนไม่ถึงเนาะแหวนเนี่ยเพื่อนๆจะใส่เป็นแหวนอะไรก็ได้แหวนตายเกิดแหวนอำนาจนะครับหรือจะเป็นแหวนตัวของแบบอมตะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมใช้เป็นตัวของแหวนอมตะนั่นเองครับเพราะว่าแหวนอมตะผมมันเหลือนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ ทีมตัวของคลายเนี่ยอันนี้ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวของการเล่นเงื่อนไขของน้องเนาะต่อไปครับพี่เฟิงเหยียนนะครับ พี่เฟิงของเรานะครับก็เน้น damage boost ไปได้เลยนะเฟิงเหยียนประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวช่วงนี้ฟาร์มตัวของวัว15ได้แล้วก็น่าจะหนักวัว15หนักขึ้นนะนี่พี่เฟิงของเรานะฮะก็เป็น cri 100นะครับผมแล้วก็ cri rate 180นะฮะเฟิงเหยียนเนี่ยเน้น damage หนักๆได้เลยแต่ถ้าทำจุดอ่อนได้ก็จะดีมากๆเนาะแล้วก็ตัวของยูอีนะครับเน้นไปทางถึกได้เลยครับเอามาสร้างในเรื่องของ buff ดาบแล้วก็บวก heal ได้เนาะต่อไปครับผมก็คือบิกิตนะครับผมอันนี้ถ้าเป็น C6 ได้จะดีมากๆเนาะก็ไม่เป็นไรถ้าใครที่ยังไม่ C6 ผมก็ใช้ C2 เหมือนกันแต่ว่าในอนาคตตัวนี้ผมจะบิวขึ้นไป C6 นะครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าตัวนี้จะพยายามทำ C6 ให้ได้เลยนั่นเองครับสำหรับตัวของบิกิตเนาะเพราะเราได้ใช้มันเยอะนะครับลาเชลครับอันนี้ผมใช้เป็น C6 นะครับเล่นเป็นตัว boost damage นะครับบวกกับจุดอ่อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือผมอัพ skill เต็มด้วยนะครับผมลงเป็นพื้นฐานนะที่ไม่เต็มนะครับผมจุดอ่อนก็27นะครับผมถือว่าดูดีนะครับลาเชลก็เล่นประมาณนี้เลยนะฮะนี่ ต่อไปนะครับผมก็คือ phase 2 phase 2เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวของแบบพีดัมนะครับแต่ว่าพีดัมของผมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทุกคนแล้วก็พีดัมเนี่ยตีเบามากทุกคนคือ skill มันไม่เต็มแล้วก็ยังไม่ได้เป็น C2 ด้วยแหละนะครับมันก็เลยเบามากๆนั่นเองครับสำหรับตัวของพีดัมเนาะส่วนมากเนี่ย damage หลักๆกับผมจะใช้เป็นตัวของพี่จินแทนนั่นเองครับพี่จินในการ boost damage เนาะนี่จินก็จะประมาณนี้ นี่แล้วก็จะมีในเรื่องของเดลโรนนะครับมาในเรื่องของ buff damage นะครับเพราะว่าเดลโรนมี passive ในเรื่องของการเพิ่มปริมาณความเสียหายกายภาพนะครับทำให้ตัวของแบบเพื่อนเราตีแรงขึ้นนะครับเดลโรนก็ประมาณนี้นะครับเน้นเป็น feel แบบถึกๆนิดๆนะครับผมเพราะว่าของผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเดลโรนนะจ๊ะแล้วก็ S นะครับเอามายืนเฉยๆแล้วก็เกาะแตกได้นะครับสำหรับตัวของ S นะเน้นถึกๆได้ครับผมหรือจะเล่น damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับตำแหน่งของอาริสเพื่อนๆจะใช้เป็นลีน่าก็ได้หรือตำแหน่ง heal ตัวอื่นก็ได้ครับแต่ผมมีอาริสผมก็เลยใช้อาริสไปนั่นเองนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับผมแนะนำว่าใส่เป็นตัวของอีรีนนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของเซรีเนี่ยจะ boost damage ได้ดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวของ skill นะครับผมอันนี้ก็เป็น pattern เลยนะครับผมวิกิต buff ครับ วิกิต buff ลาเชลบนนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของยูอินะครับผม skill ล่างก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าเรามั่นใจว่าเราถึกมากพอครับเป็น pattern นี้ได้เลยนั่นเองนะครับเริ่มกันนะครับ ก็บอกเลยว่าเล่นสบายมากนะผมทุกคนตอนนี้เราจะ go to แต้มแบบ1.5 ล้านวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่าผมว่า1.2 ล้าน 1.3 ล้านมันต้องมีให้เห็นนะเมื่อผมตีไปได้แต้มประมาณ1.1 ล้านนะครับ1.1 ล้านกว่านะครับรอบนี้แก้ตัว บิกิต buff ครับ <coughs> buff เสร็จปั๊บแล้วก็ใช้ เฟิงเหยียนเฟิงเหยียนพาเสียว โอเค โอเค เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว แต้ม17,000นะครับโอเค ใช้เฟิง boost damage มาแล้วก็ใช้เฟิงนะอันนี้เรายังไม่หักดาบนะเพราะว่า damage มันยังไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไลอันบางมากนะทุกคนไลอันเนี่ยผมจะทำเป็น C2 นะเพราะว่ามันตีเมิน def ได้เนาะทุกคนเนาะ น้องตีเมิน def ได้นะครับแล้วก็คิดว่าจะ up skill ด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ใช้งานเยอะอย่าง content guild เนี่ยผมค่อนข้างจริงจังมากเลยนั่นเองครับ ก็เลยจะ up ไลอันนั่นเองครับโอ้60,000นะครับ60,000 61,000ไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้อยู่ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น feeling แบบ damage ไปเลยนะครับผมทุกคนนะ พี่เฟิงมาซัดครับผมโอ้เฟิง damage แรงมากนะ <coughs> เฟิง damage ได้เรื่องเลยนะครับโอเคแล้วก็ไลอัน skill บนครับ ไลอัน skill บนครับถ้าตีจุดอ่อนจะแรงมากเลยนะนี่โอ้ตีจุดอ่อน70,000กว่าทุกคนไอตัวนี้ควรทำจุดอ่อน100ชิบหายเลยว่ะ <laughs> น่าจะเอามาเล่นแทนแบบพี่เฟิงของเรานะครับผม damage แรงมากนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปบิวของเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ลาเชลก็ damage นิ่งดีครับโอเคเลยใช้ได้นะครับผมลาเชล ฟันครับผมอันนี้หักดาบไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าฟันแบบน่ารักที่ขุอโนเนะนะฮะ ตัวไลอันของ skill พื้นฐานมันดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันตีเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าการลด cooldown นะครับผม skill ของตัวที่มีค่า ATK สูงที่สุดกับตัวน้องนะครับผมถ้า skill ยังไม่เต็มเนี่ยตอนแรกมันจะ up มันจะลดแค่ 8 วิ แต่ถ้า skill เต็มแล้วมันจะลดถึง 9 วิเลยด้วยกันนะครับทำให้เราสามารถ spam skill ได้ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นไคลแม็กของน้องเลยนั่นเองครับ อันนี้เรายังไม่มี buff ดาบนะครับเดี๋ยวเราใช้ buff ดาบยูอิมาก่อนเนาะแล้วก็ใช้พี่เฟิงซัดนะครับผม damage ก็หวือหวามากนะครับผม อันนี้คือขนาดไลอันผมยังทำของไม่ได้ดีมากนะทุกคนนะยังแบบลั่นกว่านี้เลยนะครับยังแบบโอเคใช้ได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ยืนมากยืนแบบสบายมากนะผมทุกคนสายฟรี easy ครับสายฟรีงบน้อยนะฮะ โอเค ซัดก็ให้แต้มแรงมากครับ63,000นะครับผม <laughs> โคตรแรงเลย โอเคครับ ผมอยากได้ตัววิกฤต C6 มากเลยตอนนี้ โอ้โหถ้าติดจุดอ่อนเมื่อกี้ก็70,000นะทุกคนเอ้ยแรงจัดนะฮะ คือผมอยากได้วิกฤต C6 มากเพราะว่าผมจะ buff ให้ทั้งตัวของไรอันได้ด้วยเนี่ยผมมันน่าจะ work มากๆเลยอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกแบบนั้นนะ <coughs> ถ้ามัน buff ให้ทั้งตัวของไรอันได้ทั้งตัวของพี่เฟิงได้นะล้านทุ่ง <laughs> บอกได้คำเดียวว่าล้านทุ่ง อันนี้ก็ซัดไปครับผมโหเรายืนแบบนานมากทุกคนดูดิ จับเอ้ยซับซับ ล้านหนึ่งพอดีเป๊ะครับต่อไปครับเป็น phase ที่2ครับ คาม่าแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยถึงล้านเลยเลยเว้ยแต่พอมาถึงล้านเสร็จปั๊บเนี่ยโหทุกอย่างแบบ easy มากเลย <laughs> อันนี้ก็ซับไปครับผม13,000นะอันนี้ก็ไม่ได้แรงมากนะผม เช อันนี้ก็โดน damage เจ็บใช้ได้อยู่นะทุกคนนะแล้วก็หมัดทะลวงไส้ครับ แจมวิเรื่องนะอันนี้โดนไป15,000นะครับไม่ติดจุดอ่อนเนาะ โอเค มาครับ อันนี้ก็พีดัมได้ซัดนะครับผม พีดัมตีโคตรเบาเลยว่ะจริงๆ <laughs> เบามากนะฮะ โอเค พีดัมตีเบามากนะผม แต้ม 6,000นะครับ damage น่ารักคิคุอโนเนะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้ damage อยู่ที่ประมาณ1 ล้าน 1นะครับเกือบเป็นถึง1 ล้าน 2นะทุกคนเดี๋ยวเราผมว่าทีม2เราต้องไป up damage เพิ่มนั่นเองนะครับผมถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะครับเดี๋ยวรอแบบ boost damage ทีเดียวให้มันจบไปเลยนั่นเองครับผมอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะผม กิวตอนนี้กำลังแบบพยายามเคลียร์ตัวละครแบบให้ครบนะครับคิดว่าน่าจะเคลียร์ได้นะครับมีตัวของไรอันเข้ามาแต่ว่าเด็ดเลยนั่นเองครับบอสคาม่าเนี่ยก็ไม่ยากอีกต่อไปนะทุกคน <laughs> หวานเจี๊ยบ